สวัสดีครับ กับผมแอดมินร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขังเรือนจำกลางคลองไผ่ วันนี้มีคลิปแนะนำการส่งจดหมายออนไลน์มาฝากครับ เพื่อให้ญาติได้เข้าใจบริการนี้ จะมีขั้นตอนและวิธีการส่งอย่างไรไปดูกันเลยนะครับ ในการเขียนจดหมายออนไลน์ของเรือนจำกลางคลองไผ่ ญาติจำเป็นต้องมีหมายเลขอ้างอิง เพื่อใช้ในการเข้าไปเขียนจดหมายออนไลน์ หมายเลขอ้างอิงจะมีด้วยกัน 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 เป็นหมายเลขอ้างอิงที่ผู้ต้องขังเป็นผู้ซื้อจดหมายออนไลน์ เลขอ้างอิงรูปแบบนี้จะปรากฏอยู่ในส่วนท้ายของจดหมายที่ผู้ต้องขังส่งหาญาติ ดังรูปตัวอย่าง ญาติสามารถนำหมายเลขอ้างอิงนี้ ไปใช้ในการเขียนจดหมายออนไลน์ได้เลย ส่วนหมายเลขอ้างอิง รูปแบบที่ 2 เป็นหมายเลขอ้างอิงที่ญาติเป็นผู้ซื้อจดหมายออนไลน์ เมื่อญาติทำการซื้อสินค้าฝากผู้ต้องขัง และมีการซื้อจดหมายออนไลน์ด้วย เมื่อทำรายการสั่งซื้อ และชำระเงินเสร็จสมบูรณ์ ญาติก็จะได้รับหมายเลขพัสดุ ดังรูปตัวอย่าง ญาติสามารถนำหมายเลขพัสดุนี้ไปใช้เป็นเลขอ้างอิงในการเขียนจดหมายในวันถัดไป จดหมายที่ญาติซื้อ ญาติต้องเป็นผู้เขียนจดหมายหาผู้ต้องขังก่อนนะครับ เมื่อญาติมีหมายเลขอ้างอิงเรียบร้อยแล้ว ญาติจะเขียนจดหมายออนไลน์ จะต้องเข้าเว็บไซต์ของร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขังเรือนจำกลางคลองไผ่ www.klongphai-shop.com โดยคุณสามารถเข้าเว็บไซต์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ไม่ว่าจะเป็น Internet Explorer Google Chrome Firefox หรือเบราว์เซอร์อื่น ๆ ที่คุณใช้อยู่ และเว็บไซต์ของเรายังสามารถใช้งานได้บนทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก PC iPad แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟนทุกรุ่นครับ หน้าแรกของเว็บไซต์ร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขังเรือนจำกลางคลองไผ่ จะแสดงข้อมูลบริการต่างๆ ของร้านสงเคราะห์เรือนจำกลางคลองไผ่ ญาติสามารถดูรายละเอียดต่างๆ ได้สำหรับการส่งจดหมายออนไลน์ เมนูจะปรากฏอยู่ด้านบนของเว็บไซต์ เลือกเมนูส่งจดหมายออนไลน์ ก็จะปรากฏหน้าระเบียบการส่งจดหมายออนไลน์ อ่านระเบียบในการส่งจดหมายออนไลน์ จากนั้นเลือกยอมรับเงื่อนไข และต้องการส่งจดหมายออนไลน์ หลังกดยอมรับเงื่อนไขในการส่งจดหมายออนไลน์ หน้าจอก็จะปรากฏหน้าให้กรอกหมายเลขอ้างอิง เพื่อเข้าเขียนจดหมาย หมายเลขอ้างอิงทุกหมายเลข ได้มีการผูกความสัมพันธ์ ระหว่างผู้ส่งและผู้รับไว้ทุกหมายเลข ห้ามนำหมายเลขอ้างอิงที่มีไปให้บุคคลอื่นใช้ เพราะญาติอาจถูกระงับบริการ หากกระทำผิดระเบียบการใช้บริการนำหมายเลขอ้างอิงที่มีกรอกลงในฟอร์ม เพื่อเข้าเขียนจดหมายออนไลน์ เมื่อกรอกหมายเลขเรียบร้อยแล้ว กดตรวจสอบหากหมายเลขถูกต้อง ระบบก็จะนำเข้าสู่หน้าเขียนจดหมายออนไลน์ครับ เมื่อเข้าสู่หน้าจอเขียนจดหมายออนไลน์ ให้ญาติกรอกข้อมูลตามฟอร์ม ข้อมูลผู้ส่ง ผู้รับ ส่วนเนื้อความจดหมายสามารถพิมพ์ได้ที่ช่องนี้ ญาติสามารถแนบภาพถ่ายให้ผู้ต้องขังได้หนึ่งรูป โดยกดที่ปุ่มนี้เพื่อเลือกภาพถ่าย รูปภาพที่แนบ ต้องเป็นไฟล์นามสกุล .jpg เท่านั้น นามสกุลอื่น ระบบยังไม่รองรับครับ เมื่อเลือกรูปภาพที่ต้องการได้แล้ว กดเลือกภาพ จากนั้นกดส่งจดหมาย เป็นอันเสร็จสิ้นการส่งจดหมายออนไลน์ครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ หวังว่าตอนนี้ญาติคงเข้าใจในขั้นตอนการส่งจดหมายออนไลน์ของทางเรือนจำกลางคลองไผ่แล้วนะครับ อย่าลืมปฏิบัติตามกฎระเบียบของบริการออนไลน์ด้วยนะครับ โดยเฉพาะหมายเลขอ้างอิง อย่านำไปให้ผู้อื่นใช้โดยเด็ดขาด หากตรวจสอบพบว่ามีการนำหมายเลขอ้างอิงให้กันใช้ ญาติอาจถูกระงับบริการออนไลน์ได้นะครับ